สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานจังหวัดน่าน นู่น <laughs> ไอตัวป่วนอยู่นู่น เริ่มงอแงแล้ว
รถอะไร
<laughs>
ว้าวรถตู้เก่งจัง
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานจังหวัดน่าน เด็กชายขุนเขานี่มาติดใจกับ กระบอกปืนใหญ่ ส่อง
ไหนขุนสั่งยิงดิ
สั่งยิงปืน
ยิงตุ้มเลยไปสั่งตุ้ม ยิงตุ้ม
เอาเอี้ยมขึ้นหน่อยค่ะ นี่ก็คือวิวนะคะ ฝั่งนู้นสวยมาก อันนี้เป็นซุ้มลีลาวด
โอเค ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ยิง
ี
ปืนใหญ่ปืนใหญ่ปืนใหญ่
แล้วก็วัดช้างค้ำ
ปืนใหญ่ยิงตุ้มเห็นไหม
สวยมาก
เออ
อนุสาวรีย์ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ มาแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ซุ้มลีลาวดีนะคะ เด็กชายขุนเขาก็บอกแต่ว่าไปนู่นไปนู่นไปนู่นไม่รู้จะไปไหนเนี่ยดูดิ
สูงจัง
ดูดิดูดิ
จึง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 
เอ๊ะ เอ๊ะ
จึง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 
มาแล้ว ตอนนี้ดอกไม้ยังไม่ออกแต่ก็สวยมากนะคะ นู่น แต่สองคนข้างหลัง ป่วนจริงๆเลย สวยค่ะ ซุ้มลีลาวดีมาเที่ยวกันได้นะคะ ที่จังหวัดน่านนะคะ จะเดินไปวัดพระธาตุช้างค้ำ เจอช้างเอา
สวัสดีครับด้วยสิช้างอ่ะสวัสดีครับช้างด้วยสวัสดีครับช้าง
โอ้ยเนาะ
เขามาเที่ยวครับ
ระวังหัวชนงาอีกนะ ไปวัดพระธาตุช้างค้ำ นี่ในตัวเมืองเขา
ช้าง
อันนู้นนู่นวัดภูมินทร์
ร้องยังไง ช้างร้องยังไง
อันนี้เป็นซุ้มลีลาวดี นี่วัดพระธาตุ ช้างค้ำ
สีอะไร
เขียว
เออ สีอะไร
นี่
สีอะไร
ชมพู
ไหนสีอะไร สีอะไร
สีอะไร
สี
พ่อบอกหน่อย
เออ สนุกจัง
สนุกจังเลย
นี่แม่เขาถ่ายรูปได้เลยนะ
อ๋อค่ะ นี่วัด พระธาตุช้างค้ำ สวยนะเนี่ย อ่านประวัติศึกษาประวัติอยู่ FG FG ช้าง อู้ เจ็บหัว <laughs> หัวชนงาช้างอีกแล้ว เอาแล้ว ปาล์ม เอาแล้ว โอ้ยล่มล่มล่ม no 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 วัดพระธาตุช้างคำ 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 เจ็บหัวจริงเหรอ โอ้ย นั่งลงค่ะ เด็กป่วน
ไปดูเต่าวะ ไปตีมงมงเหรอปะ
เสียงอะไรเมื่อกี้ ไปเร็ว
น้องเต่า
วุ่นวายจริงๆ ไม่ยอมลุกด้วย ถึงวัดภูมินทร์นะคะ ถึงวัดภูมินทร์ เดินไปข้างหน้าครับ ครับนี่ใครเงาใครเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยงงกับเงา
ยกมือขึ้น
ไม่เคยเห็นเงา
ทำอย่างนี้
เงาใคร ไม่
มาทางนี้เร็ว
ไปนู่นไปนู่นพ่อเรียกแล้วเลยๆนี่เราเที่ยววัดภูมินทร์เสร็จแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะเดินกลับ
ไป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 
ดื้อมากคุณเขาอ่ะ เขาดื้อมากเลยเอ้า
ตรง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  รถตู้ว้าว รถไฟฟ้านี่ลูกรถไฟนี่ ที่ฉากใช่ไหม
ดู
เออ วู้ฮู้บายบายด้วยบายบายด้วย
บายบายแล้ว
บายครับผม เออรถตู้ไปครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวทานกันนะคะน่าจะเป็นร้านเดิมร้าน ข้าวแกงวันดาในเมืองใกล้ๆนี้นะคะโอเคไปกินข้าวกันค่ะ ราชองครักษ์แบกองค์ชายไปแล้ว <laughs> ราชองครักษ์แบกองค์ชายไปแล้ว แล้วเขามีรถรางด้วยนะคะมีรถแบบบริการนักท่องเที่ยว ไออุ่นน่านไป กินข้าวแล้ว
เออ รถอะไร รถขยะ
พักกินข้าว
สีอะไรสีฟ้า รถตำรวจ มอนเตอร์เหรอ
รับเพิ่มอีกจานไหม สนุกไหม <laughs> ดูเหนื่อยๆนะ
เพลิน
เย็นนี้เดินทางกลับนะ <laughs> ซอย ข้าวซอย
นี่มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ข้าวซอย
หนักตุ้ม
ซอย
ไปเลยโก้เลยตุ้มเลย
<laughs>
ดูไป เอาออกมา
เออจะวิ่งลง
สนุกเหรอ
สนุก เออ หนึ่งสองสามอย่างเงี้ยหนูก็นับด้วย เอาอันไหน
ไม่เอานี่เหรอ เอาไหนกันแน่ ห่อเหลืองนี่เท่าไหร่ครับ นี่ครับ อ๋อรู้เอาไหนลูก
กินสีเหลืองบ้างไป เมื่อวานกินสีส้ม เดินทางกลับแล้วนะคะกลับเพียงแพร่แล้ว วิเอ้ยหัวเราะสิ <laughs> กลับแพร่กันค่ะ เฮ้ยหาวแล้วเว้ย ว่างนอนนะ bye bye เมืองน่านก่อนเร็ว bye bye เมืองน่านขุนเขากลับแพร่แล้วนะคะเจอกันที่ชลบุรีนะคะ bye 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 เมืองน่าน
เยี่ยมเลย
นี่นะคะไปเที่ยวกับลูก กินนม วายหมด นมหมด <laughs> นมหมดนมหมด น่ารักจังเลย แล้ว เรากำลังจะไปแพร่กันนะคะ ขับรถ นี่ เด้ ตอนนี้เราถึงบ้านที่แพร่แล้วนะคะ ครับ ถึงบ้านที่แพร่แล้ว จะมีใครมาต้อนรับขุนเขาไหมเนาะ ตากับยายจะมาต้อนรับขุนเขาไหมเนาะ มีใครรอน้องขุนเขาอยู่ไหมเนาะพ่อบีบแต่หน่อยสิ พ่อบีบแต่ปี๊บปี๊บหน่อย ฮัลโหล
ปิดบ้านหรือเปิดอยู่เว้ย
โอ้เปิดประตูต้อนรับเลย
รู้ได้ไงว่าจะมาถึงช่วงนี้
ก็เดาเอามั้ง มีใครอยู่ไหม มาแล้ว ครับลูก ถึงบ้านแล้ว ไหนยายจิ๊ดอยู่ไหน